นี่ วันนี้เป็นกำลังใจให้ตา สู้ไหม
สู้ครับ
โห จะ
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ
ชนะเขาตั้งแต่เฮาได้ถุงมือพุ่นแล้วเด้
เนาะ
ไปหอดพัดเขาพัดก็เลยว่าได้พร้อมกว่าซะ
เขามีของขายให้อยู่แล้ว
ไม่
หาแมสก่อน
แม่ที่ในกล่องเป็นคนเลย
หาแมสให้ผู้ใหญ่หน่อย
เฮาชนะเขาตั้งแต่เฮาได้ถุงมือใหม่พุ่นแล้ว แต่ว่าเฮาแพ้เขาตั้งแต่อันเฮาขี่รถตากฝนพุ่นแล้ว <laughs>
ตรงนี้ต้องเก็บนะครับ ตรงนี้ต้องเก็บนะครับ เอาไปด้วยนะครับ ไม่ได้นะครับ
เอาไปเผื่อบอแมนนะ โอตาต้องใส่ไปเลยนะ ไอเสื้อกันฝนนะมันฝนตกแล้ว
มันตกยิบยิบยิบ
นี่ไงฝนตกปล่อยๆแล้วเนี่ย
ยิบตาย้อนอยู่ได้ฝน
เออ
ตามเก็บแล้ว
เออ
เราซื้อ
บื้ ย สดิ้งเอ้ยแฮงวัยรุ่นก็โต
ขับรถไหวไม่ค่อยอีก
นี่ครับไหวแล้ว
เออ
เพื่อขับหกสิบ
ครับห้าสิบหกสิบ
พอ <laughs> แต่ละซื้อ
มือนั้นนะ
แต่ละซื้อว่าครับห้าสิบหกสิบเนาะดิ้ง
พี่เสือมือนั้นขับมาโหจนปืน
กันจนมีเฮอบ่เก่งไปนำพุ่นแล้วกันจะคันพอมันไปส่ง
เอามือนั้นนะมันอันนั้น มือนั้นนะเพราะสภาพฟ้าว
มันฝาว
ฟ้าวไปอัน
ลงมาแล้ว
ฟ้าวไปรับทำไม่เท่ารับโทรศัพท์อยู่แต่หน้าผมเนาะ
เจ้าอยู่ที่เลยสะ
อยู่นะ
เลยเพราะว่าไปยังไง วันนี้มันก็ติดพัน
บิด
มันติดพันครับไว้
ที่บ้านเขา
แปดสิบเกือบร้อยหัวหัวหัว
ติดพัน
ไม่เธอขับไปปลาส้ม
โอ
ถึง้กันมา
ตัวนี้ขายไม่ได้นะครับเวลาถอดกันน็อก
โอ
ถึงเขาเลย้ฟอดเติมหมูแก๊ป
ขายไม่ได้นะครับ ไปด้วยนะครับ
น้ำมันเต็มถัง
ไม่เขาไปเติมให้เขาเติมให้
โอ้เขาสิเติมใหม่ญี่ปุ่น
เขาไปเติมให้
ของค่อยถึง
อืม
โอ้แล้วน้ำมันฟรีมา
<laughs> ยายบอกว่าให้ให้สดิ้งไปเติมน้ำมันกับตอนที่เขาแข่ง
แล้วน้ำมันฟรีแล้วก็ไปเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่เหรอ ต้องดูดเอาของตามาใส่ของสดิ้งไว้ แล้วตาไปเอาใหม่ <laughs> เพราะไม่งั้นเพราะว่า
เรายังเสิร์ฟไหมเรายังเสิร์ฟไปก็
ครบครบหรือยัง
เพราะว่าตาจะได้ของฟรีอยู่แล้ว เพิ่งได้สองนาทีเอง
อีกสองนาทีไม่เป็นไรคุยกันต่อ
นี่
คุยกันต่อ
อืม เขาจะให้ไปแข่งที่ไหนนะ
เขาบอกว่าเขาจะไม่รู้เขาจะให้ไปแข่งที่ไหนเขาจะมีเขาจะมีรถสลามนำหน้า
สลาม
แล้วเขาจะกันแล้วเขาจะกันให้เลนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ไปจอดประมาณเท่าไหร่ยี่สิบ เออกิโลประมาณนี้เขาก็จอดจอดพักกินน้ำถ่ายรูป
อ๋อ จุดพักรถ
ถ่ายรูป จุดพักรถ ถ่ายรูป ประมาณนี้นะแล้วก็แล้วก็ไปต่อ
อ๋อ
แล้วก็ไปต่อไปต่อแล้วก็ กลับมา กลับมาก็มา เล่นกันสนุกสนานก็มีรางวัลด้วยนะที่หนึ่งที่สองที่สาม
ได้ผลรางวัล
เดี๋ยวจะรอลุ้นว่า
เป็นเงินนะครับเป็นเงิน
ว่าวันนี้จะมาตาจะได้รางวัลเป็นอะไร
แล้วก็มีรางวัลชมเชยด้วย
ที่ของเราคือโจมืดนะ
มีรางวัลด้วยนะครับ
เอาแจ้ง มี
มีรางวัลชมเชยด้วย
มีกี่ มีกี่คนนะ มียี่สิบเหรอ
เขาเขารับยี่สิบคน แต่บังเอิญเขาติดต่อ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 ตามา
อ๋อ ตามมา
เขาก็เลยตาก็เลยรับว่าต้องไปให้ได้นะตาได้ครับ
อ๋อ อืม
ลิงมากองอยู่ข้างในไหน เสร็จแล้วหมู่ไอ้ครูบอละเลงในย่างตอนบ่ายสามพอทำมาตอนเลย
ก็
นู่นแหละ ประมาณเท่าๆกันนู่นแหละ
ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ
เพราะว่าเขาเขาก็เริ่มแข่งสิบโมง สิบนาฬิกา ใช่ไหมตา
ก็ไม่รู้นะถ้าหากฝนตกเขาก็จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นบ่ายโมงเขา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 ติดต่อเข้ามาเมื่อวาน
โอ้
เขาติดต่อเข้ามาเมื่อวาน
ถ้า ถ้าสมมุติว่าฝนตกเขาก็จะเลื่อนเวลาการ
ใช่ใช่เรื่องเวลา
เปลี่ยนเปลี่ยนเวลาเป็นแข่งบ่ายโมง
ใช่ประมาณนี้นะ แล้วก็มาเลี้ยงอาหาร
อืมเลี้ยงข้าวเลี้ยง
มาเลี้ยง ก็มีกับข้าวเลี้ยง
อาหาร
คนที่ไปดูคนที่ไปดูไปชมคนที่ไปแข่งก็มีกับข้าว
อ๋อ โอ้ ไม่ทันแล้วเนาะเขาก็ว่าจะให้น้าเสริมพาลงไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเพราะว่าเปลี่ยนฟรีวันนั้นน่ะ
แต่แต่แต่ไม่ใช่เลี้ยงตอนเช้านะตอนเช้าเรากินไปจากบ้านหรือเราไปกินที่ไหนก็ได้
อืม อืมเขายังไม่เริ่มงาน
เขาจะไม่เริ่มจะเริ่มงานสามโมงไปสองโมงเช้าแต่ไปลงทะเบียน เก้าโมงเช้า
อืม มันก็เลย เราต้องกินไปจากบ้าน
ใช่เราต้องกินไปจากบ้าน เอาใส่หน้าปกให้หน่อย
ไหนไหนไหน
ใส่หน้าปกให้หน่อย
อ๋อมันไม่ใช่มันจะแข่งแข่งกันละสองคนเนี่ย นี่
คือคือไม่ใช่แข่งความเร็วนะ
แข่งค่าว่าใครประหยัดเดี๋ยวนะ
แข่งประหยัดน้ำมัน วิ่งเท่านี้ วิ่งเท่านี้อ่าวิ่งไม่เกินแปดสิบ
อ๋อ
เออไปถึงจุดจุดนี้จะหมดน้ำมันเท่าไหร่ประมาณนี้นะ
อืม อ่าอยากได้รูปหน้าปกตัวไหน
ใช่
นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มตัวก่อนอ่ะยกโป้งหน่อยเดี๋ยวนะอ่าอ่าโอเค แต่ว่ายังไม่ถึงนะแค่หกนาทีเอง
อีสองนาทีไปต่อตอนหอดคุณติ
สดิงตอบตอบเราเป็นมา <coughs> เอา
ไม่ไม่ไม่เอาเอาให้มันถึงให้มันถึง
คุยเอา
เออ
เพราะถ่ายทุกวันนี้ตอนถ่ายคลิปทุกวันนี้ไม่เป็นนาทีไม่ได้ตังค์เด้อ
ได้แต่มันน้อยเพราะว่ามันขั้นโฆษณาไม่ได้
ได้แต่มันน้อยมันไม่ให้มันไม่ให้เราขั้นโฆษณา
ตายละบานนี้ร้านก็แห้งอยากไปละบานนี้ ร้านจะไปโรงเรียนกี่โมงเนี่ย
ก็อยากวิ่ง โอ้โหหลานก็ยิ่งอยากไป
ทัน
ทาตั้งแต่เจ็ดโมง
งั้นไม่เป็นไร
รอตั้งแต่เจ็ดโมงก็เจงบอกว่าไป
รอตั้งเจ็ดโมงเช้าเนาะ
ไปกี่โมงก็ได้เพราะว่ามัน
ไปส่งงานซื้อมันไม่ได้การเล่นการสอน
ไปส่งงานเฉยๆไม่ได้เรียนวันนี้ ไม่ได้เข้าแถว
เขาเก็บของเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน
ไม่ได้เข้าแถว แค่ไป
อืม
ไปแล้วก็กลับ
อืม มันเนี่ย ดู มันฝน
ดูฝน
ฝนปล่อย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 ลงมานะเนี่ย
ดูฝนปล่อยๆเอากันน้องตัวนี้เลยล่ะ
อืม
นี่มัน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 จะฝนไม่ถูกหน้าผมด้วย
ดู ดูฝนตกปล่อยๆแต่ไม่เยอะนะไม่ท่วมเหมือน
เดี๋ยวค่อยยื่นไปเอาช่องค่อยก็ได้ค่ะ
นี่
เออ
ไปขึ้นไปเอาไป
ค่อยยื่นเพิ่นก็ได้
ใช่ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ
ต้องใส่กันน็อกมันฝนถึงไม่เปียกหน้า
อืม อืม เพราะเดี๋ยวนี้ตำรวจมันออกเขาออกกฎหมายมาใหม่
ใช่เราต้องใส่กันน็อก
ไม่สองร้อยแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นสองพันแล้ว อ่ะพ่อมาจบคลิปเร็ว แต่ยังไม่ถึงหรอก นี่ วันนี้นะตาจะไปโอ้คือสมาธิแต่ว่าโอ้
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่ตาก็จะไปแข่ง ด้วยชุดนี้โอ้โห ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ลุ้นนะคะว่าตาชาญจะได้รางวัลอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย